ปลื้มใจสุดๆเลยค่ะ กุ๊บกิ๊บเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า เจ็ดร้อย คน มีการเจอทวงสัญญาก่อนกลับ แต่งานนี้ทำเอาใจฟูมากๆเลยค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะ ของคุณแม่ลูกสองอย่างกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์นะคะ ที่วันเกิดปีนี้เนี่ยตั้งใจแบ่งปันคืนสิ่งดีๆให้สังคม โดยได้ควงสามีนะคะ คุณบี้เนี่ยไปเลี้ยงอาหารเด็กๆที่วัดดอนจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์เลี้ยงเด็กกำพร้าเด็กด้อยโอกาสกว่า เจ็ดร้อย ชีวิตเลยค่ะ ก่อนกลับเนี่ยทำเอากุ๊บกิ๊บนะคะ ถึงกับใจฟู เมื่อเด็กๆนะคะบอกบ๊ายบาย และก็ก่อนกลับมีการพูดว่าพี่อย่าลืมสัญญานะ และกุ๊บกิ๊บก็ได้ตะโกนออกไปว่าพี่ไม่ลืมจ้า หลังจากได้สัญญาว่าจะเลี้ยง เค เอฟ ซี และก็พิซซ่า ขนมและไอศครีมให้กับน้องๆเด็กๆในครั้งต่อไป สำหรับวันเกิดสุดอบอุ่นในปีนี้นะคะ กุ๊บกิ๊บเนี่ยก็ได้เขียนเล่าเอาไว้ว่า My Birthday Party ตื่นมาเลี้ยงอาหารเช้าเด็กๆที่วัดดอนจันทร์ที่นี่ เป็นศูนย์เลี้ยงดูเด็กกำพร้า เด็กด้อยโอกาสกว่า เจ็ดร้อย ชีวิต ทั้งเด็กเล็กอนุบาล ไปจนถึงเด็กโต เด็กๆนะคะ กิน นอน และก็เรียนที่นี่เลยค่ะ หลวงพ่อท่านดูแลหมดเลย กิ๊บกับบี้เคยได้มีโอกาสส่งเงินมาช่วยตอนโควิด ช่วงนั้นเด็กๆลำบากมากเลยนะคะ ถ้ามีคนมาบริจาคเด็กๆก็จะได้ทานเนื้อสัตว์มากกว่าปกติ ถ้าไม่มีใครมาก็ต้องช่วยกันประหยัดหน่อย และกิ๊บนะคะ เคยมาเลี้ยงอาหารเด็กๆที่วัดด้วยนะคะ แต่ยังไม่เคยมีโอกาสมาเนื่องในวันเกิดเลยค่ะ ครั้งนี้ก็เลยตั้งใจว่าไม่อยากจัดวันเกิดอะไรเลยนะคะ อยากมาเลี้ยงกับเด็กๆมากกว่า เพราะว่าตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้ว ปีนี้นะคะ แค่คิดแล้วก็ตั้งมั่นกับตัวเองว่าที่ผ่านมาเราได้รับความรักแล้วก็อะไรดีๆมากมายจากคนรอบข้าง จากคนอื่น จากสังคมมากมายเหลือเกิน ในปีนี้ก็เลยยิ่งตั้งใจนะคะ เตือนตัวเองว่าเรานั้นต้องยิ่งแบ่งปันคืนให้กับคนอื่นบ้าง แล้วก็คืนให้กับสังคมมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้กิฟก็เลยให้สัญญากับเด็กๆว่าครั้งหน้าเนี่ย กิฟกับบี้นะคะ จะมาเลี้ยง เค เอฟ ซี แล้วก็พิซซ่า ขนม แล้วก็ไอศครีมให้กับเด็กๆน้องๆนะคะ พอเด็กๆได้ยินค่ะ ก็ยิ้มกว้างมากๆเลย ตื่นเต้นนะคะ แล้วก็โบกมือให้บอกว่าบ๊ายบายนะคะ พี่อย่าลืมสัญญานะ ก็คือกิฟเนี่ยใจฟูมากๆ แล้วก็ตะโกนออกไปเลยค่ะว่าพี่ไม่ลืมจ้า ถือได้ว่าเป็นวันเกิดที่อบอุ่นมากๆจริงๆนะคะ เสียดายนะคะที่เช้าเกินไปลูกๆกิฟเลยก็ตื่นไม่ไหว ครั้งหน้าเนี่ยก็ต้องพามาสนุกด้วยกันให้ได้ค่ะ ปลอใครที่มีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือเด็กๆนะคะ ที่เป็นอนาคตของเราก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขออนุญาตเป็นสะพานบุญเล็กๆ ให้กับเด็กๆที่กินนอนเรียนที่วัดดอนจัดทั้งหมดเลย แล้วก็สามารถช่วยเหลือได้นะคะ ที่เบอร์ติดต่อที่ให้ไว้ค่ะก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ทำให้ใจฟูจริงๆนะคะ สำหรับวันเกิดของกุ๊บกิ๊บสุมณทิพย์ในปีนี้ค่ะ